สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ยบอยู่ที่ อิตาลี เห็นวิวทะเลไหมคะ วิวทะเลข้างหลัง
มีหอยไหม
หอยแครง ได้อาหารเย็นแล้ว ได้หอยแครง กินได้ เฟดี้ที่ประเทศไทยเขาก็กินตัวขนาดนี้เขาก็กินได้นี่ พี่น้องได้อาหารเย็นแล้ว ที่นี่น้ำทะเลแบบ เดินไปเป็น สองกิโลก็ไม่ลึกค่ะ ดูคนนอน นอนยังไม่จมน้ำเลย นี่มาเล่นน้ำทะเลหรือว่ามาเดิน มาเดินบนหาดทราย ไม่มีน้ำให้เล่นทุกคน คนเดินลงไปสองกิโลก็ น้ำยังไม่ถึงเข่าเนาะเฟดี้ดู
ก็สองกิโล
น่ะเกินสองกิโลนู่นน่ะ ไม่มีน้ำ เนี่ยค่ะก็จะเป็นอย่างเงี้ยถ้าน้ำขึ้นมา ถ้าตอนเย็นน้ำขึ้นเนาะตอนนี้น้ำมันลง นู่น ขึ้นก็ไม่ถึงเข่าหรอกน้ำอะ เดินลงไปห้ากิโลเมตร <laughs> อยากเล่นน้ำต้องเดินไปห้ากิโล
ไม่ดีอยากว่ายน้ำ
ไม่มีน้ำให้เล่น
ไม่ได้ไม่ได้
เดินมา เดินมาจนเหนื่อย น้ำได้ครึ่งเข่า นู่นดูคน ข้างหน้าไปอีก กิโลนึง ยังไม่ ยังน้ำไม่ถึง <laughs> ยังน้ำไม่ถึงไอ้นี่เลยขาเข่ากันเลย น้ำครึ่งแข้ง ใครอยากเล่นน้ำนั่งนั่งกับนอนนะจะได้เล่นน้ำ
ไปไปที่นี่รู้
<laughs> ฮะ
โอ้อะไรบุ
ไปที่ไม่มีคนเยอะๆไปที่ไม่มีคนเยอะๆ
ฮะ
เห็นคนนอนด้วยพี่น้อง อยากเล่นน้ำต้องนอนลงนะคะที่นี่ นั่งเล่นไม่ได้เอ้ยถ้ายืนไม่ได้เล่นน้ำนะที่นี่ นี่เป็นบรรยากาศของวันแรกที่จะไปถึงกันก็พาชมบรรยากาศนิดๆหน่อยๆแล้วก็หาอะไรกินกัน ถัดจากกินอาหารเสร็จก็จะเป็นบรรยากาศของอีกวันถัดไปนะคะ
ที่รัก
ไม่เอามะนาว
อร่อยไหม
อร่อย
เซฟ
เม
เซฟเซฟเซฟ
เมนูรองท้องเป็นหอยแมงภู่
ภรรยา
หอยแมงภู่น้อย
ภรรยากินหอย
เมนูรองท้องค่ะ ไม่ใช่เมนูจริงๆเนาะก็กินเขาเรียกว่าเมนูเรียก
กิน
เรียก เรียกน้ำย่อย
กิน
อร่อย
อืม
มีน้ำจิ้มไหมนี่ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะหรือว่ากินกับส้มตำ อร่อย
กินมากๆ
มันเป็นอันนี้กินกับขนมปังกรอบ แต่จะไม่กินขนมปังหรอกเดี๋ยวอิ่มก่อน เพราะยังมีเมนูสปาเกตตี้รอมาอีก อืม อันนี้ ของเฟรดี้กินพิซซ่า มาประเทศอิตาลีก็ต้องกินพิซซ่ากับสปาเกตตี้นะคะ อาหาร อาหารของประเทศอิตาลี
อืม
ต้นตำรับเนาะ ต้นตำรับของสปาเกตตี้กับพิซซ่าอยู่ที่อิตาลี อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย มาดู
อ๋อ ยังไม่กิน นี่เป็นบรรยากาศของวันที่สองในช่วงเช้า มาชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันค่ะ สวยมาก ที่นี่เมืองอะไร บรรยายด้วยกาโด
Grado เมือง Grado
สวยงามมาก บ้านช่องที่นี่สามารถจะถ่ายรูปถ่ายวีดีโอได้เนาะ เขาไม่ห่วงห้ามค่ะ
Österreich.
อ่า
Aus Österreich.
ดูบ้านเรือน สวยมาก อันนี้ในสมัยสงครามก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ที่นี่เป็นประเทศออสเตรียทั้งหมดเนาะใช่ไหมเฟรดี้
หนึ่งร้อยปีที่แล้ว
หนึ่งร้อยกว่าปีที่แล้วเป็นของออส
อืม
ไม่รู้กี่ร้อยปีที่แล้ว แต่รู้แค่ว่าที่นี่ในสมัยเก่าเป็นประเทศออสเตรีย ทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อก่อนประเทศออสเตรียมี มีทะเล แต่ประเทศออสเตรียแพ้สงครามโลกเนาะ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแพ้หมดเลยค่ะ ก็เลยโดนยึดไปหมดเลยประเทศออสเตรียก็เลยนิดนึง ก็เลยกลายเป็น Italy คนออสเตรียเลยไม่มีทะเลเลยเก่าแก่มากนะเฟรดี้ที่นี่เก่าแก่มาก
อืม
ที่นี่ก็เป็นของออสเตรียในสมัยเก่าเหมือนกันให้ดู ให้ดูพื้น พื้นเป็นลายหินอ่อนเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว นี่คือวัด นี่คือหินอ่อนหมดเลยนะคะ เสียดายไหมเฟดี้ Leider กะ
Hm?
Leider กะไม่เป็นประเทศอุตไล
Mhm.
ถ้าที่นี่เป็นประเทศออสเตรียเฟดี้ก็จะดีใจมากเพราะมีทะเล
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเพราะเฟ
ประเทศออสเตรียประเทศอิตาลีมิตาลี egal.
สวยมาก แต่มืดแล้วเนาะ แดดไม่มีอีกแล้ว แต่ฝนอย่าตกเป็นพอ โอ้ย สวยมากเฟดี้ ดูฝรั่งเขาชอบแบบนี้เนาะ ชอบมาดูบ้านเรือนเก่าๆในโซนนี้เขาอนุรักษ์ไว้นะคะ ถ้าเก่าเขาก็คือจะบำรุง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เจ้าก็พูดไม่ถูกเนาะ ก็คือเขาจะไม่ เขาจะไม่ทุบทิ้งอะค่ะ ในโซนเนี้ย ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปเลยก็จะมีความเก่าแก่กับความใหม่ผสมผสานกันเนาะ ทางขวามือนี่ก็จะเป็นสมัยเก่า ซ้ายมือก็จะเป็นปรับปรุง มีระเบียงขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ให้ดูบ้านหลังนี้ พอทรุดโทรมมากๆแล้วเขาก็จะปรับปรุงเนาะ เขาจะไม่รื้อค่ะ เขาจะปรับปรุงไปเรื่อยๆ จะประมาณนี้เนาะ
อร่อยไหมฮะ
ร้านนี้อร่อยทุกอย่าง
สปาเกตตี
สปาเกตตี้อร่อยมาก ปลาหมึกก็อร่อย
ปลาหมึก
พิซซ่า อร่อยที่สุดร้านนี้
พิซซ่าอร่อยมาก
อร่อยมากๆ
พิซซ่าให้เฟรดี้ปลาหมึกให้เจ็บ
สปาเกตตี้ให้เจี๊ยบ
สปาเกตตีเจ็บ
อร่อยกว่าร้านเมื่อวานอีก เนาะ
ฮะ
อร่อยกว่าร้านเมื่อวาน
อ๋อภรรยากินมากชอบกินมากแต่ไม่อ้วน
อ้วน
อีกหนึ่งปีอ้วนมาก
ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่ม กินข้าวแล้วก็มาเดินย่อยอาหาร สองทุ่ม เสียดายถ้าจะมาเร็วกว่านี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ จะเห็นพระอาทิตย์ตกดินเนาะ เนาะ สวยอะ สวยมาก ค่ะ วันนี้เจี๊ยบกับเฟรดี้ก็ อ่าขอลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้าคอยติดตามด้วยนะคะว่าเจี๊ยบกับเฟรดี้จะพาไปเที่ยวไหนกันในทริปต่อไป
อือฮึ
ไปไหน
ไปไหนพรุ่งนี้
อืม
พรุ่งนี้ไปเจียวเจียว
ไม่รู้จัก
เจียวเจียว เมืองเจียวเจียว
เมืองชิชิ โอเค
โอเค
เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ